สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rama Square กับหน้าที่ของแนนกัญญาดาศรีธมูปถัมภ์นะคะเจอกันถ้าเป็นคิวของแนนก็จะทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์แบบนี้สดสด 11 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะรับรองว่าชมรายการเราแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมจะทั้งกินดีอยู่ดีชีวิตดีและมีจิตใจดีแน่นอนนะคะสำหรับช่องทางในการรับชมหลากหลายมากๆคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็น True Vision ช่อง 42 NBT Central ช่อง 11 ในระบบทีวีดิจิตอลและดร.ทีวี PSI ช่อง 272 นะคะวันนี้ไม่ต้องแปลกตาแปลกใจว่าทำไมนั้นแต่งตัวขนาดนี้คุณคะช่วงนี้อุณหภูมิลดอากาศเย็นลงทั้งประเทศเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยกันละกันส่วนจังหวัดไหนที่ยังต้องประสบกับอุทกภัยอยู่ก็ส่งกำลังใจให้ขอให้น้ำลดเร็วๆนะคะมาค่ะเริ่มต้นรายการวันนี้แนนจะพาทุกคนไปกินดีอยู่ดีสุขภาพดีกันนะคะในช่วง Healthy Delicious ของเราค่ะเชฟจาดีก็มักจะสรรหาเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานหรือแม้แต่เครื่องดื่มซึ่งล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยวันนี้เมนูน่าทานมากๆคุณผู้ชมนั่นก็คือสมูทตี้งาดำ เพื่อเพิ่มความอร่อยเราจะต้องเรียกว่าสมูทตี้จะมีส่วนผสมอะไรและวิธีการทำยากง่ายขนาดไหนตามไปเลยค่ะกับช่วง Healthy Delicious ค่ะ
ช่วง Healthy Delicious.
สวัสดีค่ะ พบกับจาดีนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีกับเมนูสุขภาพในช่วง Healthy Delicious ค่ะ วันนี้มากับเมนูสมูทตี้ค่ะ เป็นสมูทตี้งาดำค่ะทำไม่ยากเลยแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากจะรู้สูตรอัตราส่วนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตี้งาดำส่วนผสม งาดำป่น 1 ช้อนโต๊ะ กล้วยหอม 1 ผล พาสเล่ 1 ช่อเล็ก นมถั่วเหลืองธรรมชาติ 100 มิลลิลิตร น้ำเปล่า 50 มิลลิลิตร ค่ะอย่างแรกเลยเราจะมาที่งาดำพระเอกของเราวันนี้กันค่ะเราจะคั่วงาดำงาเนี่ยค่ะเขาจะมีหลายอย่างเลยมีงาดำมีงาขาวหรือว่างามนสามารถเอามาทำเมนูนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วแต่ชอบว่าใครชอบแบบไหนค่ะเราจะคั่วกันที่ไฟอ่อนไม่งั้นเนี่ยงาเขาจะเป็นงาที่ไม่หอมแต่ว่ากลายเป็นไหม้แทนเลย ไฟอ่อนๆเลยค่ะแล้วก็คั่วลงไป ทั้งหมดเลย คั่วจนเขามีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะก็จะใช้ได้แล้วบางทีเขาจะมีเสียงแบบแปะแปะแปะด้วยนะ โอเคไฟอ่อนๆไปเรื่อยเลยค่ะเดี๋ยวจะดีคั่วเสร็จแล้วกลับมาดูกันดีกว่าค่ะว่างาดำที่คั่วเสร็จแล้วออกมาจะเป็นยังไงค่ะ ใน100กรัมค่ะงาขาวนะคะจะมีพลังงานอยู่ที่697กิโลแคลอรี่ค่ะมีไขมันอยู่ที่ 64.2 กรัมน้ำ 3 กรัมโปรตีนเยอะมากเลยค่ะอยู่ที่ 26 กรัมเลยค่ะคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 64 กรัมค่ะแล้วก็แคลเซียมอยู่ที่ 90 กรัมค่ะส่วนงาดำค่ะพลังงานจะใกล้เคียงกันค่ะอยู่ที่ 695 น้อยกว่างาขาวอยู่นิดนึงค่ะไขมันอยู่ที่ 51 กรัมค่ะน้ำอยู่ที่ 2.2 กรัมโปรตีนเยอะเหมือนกันเลยอยู่ที่ 20.6 กรัมค่ะคาร์โบไฮเดรต 18.9 กรัมสุดท้ายค่ะแคลเซียมอยู่ที่ 1,469 กรัมค่ะ ส่วนคุณประโยชน์ของงาดำเนี่ยค่ะจะอุดมไปด้วยสารเซรามีนค่ะโอเมก้าเนี่ยมี 6 มี 3 แล้วก็มี 9 ค่ะแคลเซียมสูงมากมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะวิตามิน B เนี่ยมีทั้ง B1 B2 B3 B5 B6 แล้วก็ B9 เลยค่ะวิตามิน E ธาตุสังกะสีค่ะแล้วก็ทองแดงไอโอดีนแล้วก็ใยอาหารด้วยค่ะคุณประโยชน์เยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเขาร้อนได้ที่แล้วนี่เราปล่อยไว้เฉยเราจะได้ยินเสียงแปะเขาเดี๋ยวลองดูกันกลิ่นเขาได้แล้วก็มีแปะแปะแปลว่าใช้ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะคราวนี้ค่ะจะปิดไฟแล้วก็เอาขึ้นใส่จานกันพักให้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวไปทำสมูทตี้กัน ค่ะคราวนี้เราก็พักตัวงาไว้ให้เย็นเรียบร้อยแล้วเรามาปั่นกันจะใส่เป็นของเหลวก่อนค่ะจะดีใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปแต่ว่าถ้าใครชอบหวานใช้เป็นน้ำเชื่อมได้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำนมถั่วเหลืองธรรมชาติค่ะเป็นแบบนี้เลยหรือว่าจะใช้เป็นน้ำเต้าหู้ใช้เป็นโยเกิร์ตก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ คราวนี้ก็กล้วยกันถ้าใครชอบรสหวานหน่อยก็ใช้เป็นกล้วยที่แบบสุกจัดๆได้ค่ะกล้วยงอมเลยหรือว่าใครที่ไม่ชอบหวานมากแต่ชอบเป็นกลิ่นของกล้วยค่ะก็ใช้เป็นกล้วยแบบห่ามหน่อยเหมือนของจะดีก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย เพิ่มกลิ่นหอมด้วยพาสเล่นิดนึงค่ะไม่ใส่เยอะนะเดี๋ยวเขาจะแบบฉุนเกินไป โอเค สุดท้ายค่ะที่ตัวพระเอกของเราแล้วงาดำค่ะ อันนี้ก็ตามชอบได้เลยว่าใครชอบแบบความเป็นงาดำเข้มข้นมากแค่ไหนค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเป็นแบบสมูทตี้ก็ใช้ได้แล้ว ถ้าใครชอบเป็นเย็นก็นำส่วนผสมทุกอย่างเนี้ยค่ะ เข้าตู้เย็นก่อนแล้วก็มาปั่นก็ได้ก็จะเป็นสมูทตี้เย็นค่ะ ปั่นกันเลยค่ะ นี่เอาละเอียดประมาณนี้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบละเอียดยิบยิบเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดปุ๊บจะหอมฟุ้งขึ้นมาเลยล่ะ นี่ไง นี่ กลิ่นเขาหอมขึ้นมาเลยเป็นกลิ่นของงาดำแล้วแบบมีอมกล้วยนิดๆ เทใส่ถ้วยนะคะ ปึ๊บใครที่แบบไปฟิตเนสเนาะทานก่อนเข้าฟิตเนสจะได้พลังงานเยอะมากเลยค่ะ และโปรตีนก็สูงมากด้วย แล้วก็เรามีงาดำที่คั่วไว้ค่ะโรยข้างบนหน่อย นี่ออกมาน่ารักน่าทานมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูสมูทตี้งาดำค่ะ และพบกับจาดีได้ใหม่นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีกับเมนูสุขภาพในช่วง Healthy Delicious ค่ะ วันนี้จาดีต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะดามบาย
ช่วง Healthy Delicious.
บอกเลยนะคะว่าเมนูต่างๆที่เชฟจาดีมานำเสนอให้กับพวกเราได้ติดตามกันในทุกสัปดาห์เนี่ยเข้ากับชื่อช่วงเลยก็คือ Healthy Delicious คือทั้งอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆ อย่างเมนูสมูทตี้งาดำเมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชมนะดูแล้วนึกถึงคุณแม่ที่บ้าน หรือว่าบ้านใครที่มีสวที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเคี้ยวการกลืนนะคะ ปั่นให้เขาทานนี่ทานง่าย แล้วก็บำรุงสุขภาพมากๆ โอ้โหงาดำนี่สรรพคุณเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ไขมันต่ำแล้วก็มีแคลเซียมที่สูงมากๆเลยนะคะ อ่ะพูดแล้วคอแห้งเดี๋ยวไปหาสมูทตี้ดื่มสักแก้วหนึ่งนะคะ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามีสาระน่ารู้ดีๆ รอคุณผู้ชมอยู่หลังเบรกกลับมาติดตามกันค่ะ